ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของร้าน Simple Jewelry and Stone นะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็นงาน Make to Order นะงานสั่งทำนะครับ ลูกค้านำแหวนลักษณะแบบนี้มานะครับ เป็นตัวเรือนเก่าเขาเป็นหนามเตยนะความรู้สึกก็คล้ายๆแบบนี้นะ แล้วก็ เอามาแก้นะครับ อยากให้ทำลักษณะคล้ายเดิมใช้เพชรทั้งหมดเหมือนเดิม แต่ เชฟต่างกันหน่อยนะครับผมก็เลยแนะนำให้เป็นลักษณะแหวนปอกมีดนะ แล้วก็หุ้มขึ้นมาให้โค้งๆ แล้วก็ฝังลงไปนะ เป็นแบบจิกไข่ปลา เป็นไข่ปลาเหมือนไข่ปลาหยอดอะครับ มันก็จะไข่ปลามันก็จะชัดหน่อย โค้งๆลักษณะแบบนี้นะ อันเดิมนะใส่ค่อนข้างเกี่ยว อันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ใส่เพราะเขาเพราะว่าตัว body เขาแนบไปกับเพชร หมายถึงเพชรกับเตยมันแนบกันนะครับ มันจะไม่ชูขึ้นมาเหมือนเตยที่ใส่แล้วล้วงกระเป๋าแล้วจะเกี่ยวนะครับ ก็เป็น เป็นเขาเรียกงานงานปอกมีดแบบสมัยใหม่นะ ถ้าสมัยเก่ามันจะโค้งๆแล้วแบบเหมือนกับ คลาสสิกนะฮะก็ อีกประมาณดีไซน์นั้นก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมานะ อันนี้ก็จะเป็นเชิงเชิงร่วมสมัย ก็เป็นกึ่งๆปอกมีดแบนๆ ไม่ได้ถึงกับโค้งมาก ฝังจมลงไปเตยหยอดก็เป็น feeling เดิมแต่ร่วมสมัยมากขึ้น อะไรประมาณนั้น ตัวเรือนเป็นตัวเรือน yellowgold นะ เป็นทองปกตินะ แต่ชุบสีขาวนะ ลูกค้าชอบให้มันสีขาวนะ ก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้แหวนวงนี้นะครับ ปอกมีดฝังเพชรเนี่ย ก็ใช้เพชรของของลูกค้าทั้งหมดนะ เพราะเป็นตัวเรือนเก่าใช้ทั้งหมดก็ออกมาเป็นอันนี้ไม่ต้องเพิ่มนะ อันนี้ดีลกับลูกค้าว่าจะไม่เพิ่มเพชร แต่จริงๆก็เพิ่มได้หน่อยตรงนี้นะ แต่เผอิญ ดีลว่าไม่เพิ่มเพชรก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็ได้เหมือนกันนะนะครับ พอดีนะ อ่า ทอง yellowgold นะที่ใช้ทั้งหมดประมาณ เก้า เก้าจุดสองสาม กรัม เก้า กรัมนิดๆนะฮะ ก็ไม่ถึงกับเยอะมาก สองสลึงกว่าๆนะ ค่อนข้างหนานิดนึงนะฮะ เพราะว่า ตัวหน้าเขาค่อนข้างกว้าง ก็เลยออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เพชรใสนะฮะของลูกค้า นี่เพชรของลูกค้านะ ปกติทางร้านใช้น้ำร้อยอยู่แล้วนะ อันนี้ก็ ดูจากหน้างานและดูจากเพชรแล้วก็ใกล้คุณภาพพอๆกันเลยนะครับ เหมือนของที่ที่ทางร้านใช้เลย จริงๆตัวเรือนที่ทำนะ ไม่ต้องเป็น whitegold ก็ได้เป็น yellowgold ก็ได้แล้วชุบขาวนะครับ ก็เดี๋ยวก็ประมาณปีนึงก็มาชุบทีนึงอะไรเงี้ย ถ้าไม่ต้องไม่ได้ซีเรียสอยากจะเป็น whitegold ทั้งหมดนะ เป็น yellowgold ก็ได้ แล้วก็ ชุบสลับไปสลับมาเอานะครับ ก็อันนี้เป็นงานสั่งทำนะ เป็นงานแก้ไข ใช้คำว่าแก้ไขดีกว่าเปลี่ยนแบบนะ ก็จะลดค่าใช้จ่ายลงหน่อย เนื่องจากเขาเอาตัวเรือนเก่า เอาขึ้นตัวเรือนใหม่เสร็จแล้วก็ขายตัวเรือนเก่าแล้วตีราคาแลกกัน เติมเงินเท่าไหร่ก็ว่าไป ช่วงภาวะเศรษฐกิจทอง เพราะไงว่า พวกภาวะเศรษฐกิจที่ราคาทองมันสูงนะ ใช้วิธีนี้ก็จะประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะพอสมควรเกินครึ่งนะครับ ส่วนท่านใดสนใจอยากทำงานลักษณะแบบนี้มีเพชรอยู่แล้วจะแก้ไข ยังไงเพิ่มเพชรยังไงทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับ ว่ามีเพชรกี่เม็ดหรือใช้เพชรของทางร้านทั้งเอ้ยของลูกค้าทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ ใช้ใช้ทองเท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่ณเวลานั้นนะฮะผมก็จะประเมินให้คร่าวๆนะ ก่อนถ้าท่านท่านโอเคกับราคาทั้งหมดก็ค่อย walk in เข้ามาแล้วก็ เอาของเข้ามาแล้วก็วางมัดจำสักประมาณ สามสี่ พันอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็รอประมาณ สองสาม อาทิตย์ก็เสร็จแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของงานชิ้นนี้นะครับ หลังคลิปนี้เลยครับ หรือมีคลิปแยกที่เป็นภาพนิ่งเคลื่อนไหวแยกต่างหากอีกคลิปหนึ่งนะครับผม ก็ส่วนที่เหลือไม่มีนะครับ นอกจากฝากติดตามช่องกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับผม ผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี นะฮะ TikTok นะ ไม่ว่าทางช่องทางไหนที่ท่าน เห็นงานชิ้นนี้นะ ฝากกด subscribe กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มการมองเห็นนะ และการเติบโตของช่องด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ